ขณะนี้ เป็นกิโลเมตรที่แปดสิบนักจักรยานกลุ่มแรกที่มานี่ ทำเวลาความเร็วเฉลี่ยที่ สามสิบมาสามสิบสองสูงสุดตอนนี้นะ แต่กลุ่มแรกที่มานี่ทำความเฉลี่ย ยี่สิบแปดจุดสาม แต่ว่ามามาถึงก่อน ทีนี้มัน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 ต้องมาดูเวลาสตาร์ทด้วย แต่ โอเคก็ทุกท่านก็ safety ปลอดภัย อ่ายังเหลือผู้ชายยังเหลือเดินทาง อีกห้าสิบกิโลเอ่อกิโลที่หนึ่งร้อยสามสิบ แต่ดูจากสภาพนักกีฬาแล้วน่าจะถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่โล <laughs> นักกีฬาสมบูรณ์นะแล้วก็ เส้นทางก็ก็โอเคเส้นทางน่าขี่
เขาโทรมาแล้วเขาโทรแจ้งว่าทางนู้นอ่ะ
มันบอกมันบอกว่ารถสาม ยี่สิบ ลงลงลงชื่อให้เรียบร้อยด้วยนะเพราะ
จะขึ้นเหมือนกันแต่เลี้ยง ต้องเลี้ยงแขนเลยอ่ะ ไม่ไหว ค่อยๆเบาลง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  ไม่งั้นแย่ เลยเลยไม่ยกยกคันเร่งอยู่แค่นั้นเอง
พอหันกลับมาอีกทีอ้าวพวงหายหมดแล้ว
ไม่ไหวแล้วบอกไม่ไหวแล้วหมดหมดแล้ว
อ่าอยู่อยู่จังหวัดอะไรนะชมรม
มาจากอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับ
ครับ
ครับผม
ที่มาปั่นจักรยานกับอ่ากลุ่ม
ก็ ที ซี ซีครับชมรมจักรยานแล้วก็ฉะเชิงเทรา
พีซี ที่มานี่ มีความรู้สึกยังไงที่กับอ่ามาปั่นจักรยานกับเราเคยเที่ยวแบบ กับคนอื่นหรือว่าเที่ยวแบบ
ครับ
ครอบครัวกับ
ไปกับครอบครัวครับ แล้วก็ เคยร่วมกิจกรรมกับฉะเชิงเทราแล้วก็ ที ซี ซี มาครั้งหนึ่งที่อ่างฤาไน ครั้งก่อนนั้นครับ
รู้สึกไงฮะประทับใจอะไรบ้าง
ครับประทับใจครับก็คือได้เพื่อนได้รูปแบบการท่องเที่ยวแบบใหม่การออกกำลังกายแบบใหม่ ก็ก็รู้สึกดี
ชอบฮะ
ครับผมครับ
อยากจะฝากอะไรถึงคนที่เขาชมรายการไหมฮะ
มี ก็ อยากจะให้ หันกลับมา กิจกรรมจักรยานมาเล่นกิจกรรมจักรยาน ได้ออกกำลังกายได้เพื่อน สุขภาพที่ดีด้วยครับ
เออควรจะมาขี่จักรยานกันเพื่อสุขภาพทำให้สนุกและได้เห็นธรรมชาติ แล้วถ้าคุณไม่ขี่จักรยานเนี่ยคุณก็จะไม่ได้เห็นรายละเอียดของธรรมชาติ ก็ควรจะมาขี่จักรยานกันดีกว่าจะขี่รถเก๋งจริงๆแล้วพี่มีรถหลายคันแต่ว่าพี่ไม่ไม่สนใจรถเก๋งเลย แต่สนใจก็คือจักรยานสุขภาพดี เอ่อร่างกายแข็งแรงดีอ่ะแต่ต้องอดทนแล้วคุณก็ต้องฝึกฝนบ่อยๆแล้วถ้ามีโอกาสก็พยายามแล้วคุณนอกจากได้แล้วในชมรมเนี่ยก็มีเพื่อนร่วมเดินทางที่ว่าเป็นมิตรนะคะคุณจะเห็นความเป็นมิตรในระหว่างที่เรามาเขาจะช่วยเหลือคุณแล้วก็
ตั้งแต่
take care คุณอย่างดีคุณไม่ต้องเป็นห่วง เนี่ยตรงนี้ค่ะ ว่าถ้าเขาเข้ามา โชคดีนะที่เรามีชมรมถ้าเราไม่มีชมรมเราจะไม่มีโอกาสที่ว่าเราจะมาได้มาที่ต่างๆของประเทศไทยเนี่ยเราจะได้เห็นธรรมชาติที่สวยแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมากับชมรมเนี่ยถ้าคุณไปรถรถเก๋งเนี่ยคุณจะเข้า ตอกซอกซอยไม่ได้แต่นี่คุณคุณจับละเอียดของธรรมชาติได้สัมผัสธรรมชาติได้ด้วยตัวของคุณเองคุณไม่สามารถซื้อด้วยเงินทองได้เลยเนี่ยค่ะเนี่ยขอฝากให้ทุกๆคนเนี่ยหันมาออกกำลังกายอย่างน้อยรัฐบาล
จักรยาน
ก็ไม่ต้องมาใช้เงินงบประมาณเยอะแยะสำหรับการรักษาสุขภาพถ้ายิ่งถ้าคุณอายุมากเนี่ยโรคจะถามหาคุณและคุณก็ป้องกันด้วยการออกกำลังกาย